ใครก็ได้ช่วยด้วยอีหลอดช่องมันจะเล่นกูแล้วอีหลอดช่องมันจะเล่นกูแล้ว
อยู่ไหนอะ อยู่ไหน
ไหนไหน
เฮ้ยตกใจ creeper ผมก็ลืมไปว่าคุณใช้ skin creeper แล้วผมก็ ที พี มาเป็นเขียวๆเต็มจอเลย นั่น
โอ้
กลับมาอีกรอบครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราตายไปแบบไม่น่าให้อภัยนะ
โห เอฟเอฟเอฟ
ลุงก็ยังอยู่ที่บ้านเดี๋ยวลุงเดี๋ยวว้าไปขออนุญาตใช้คำสั่งนะเพื่อความรวดเร็วในการถ่ายทำ ไม่ต้องถามว่าทำไมของลุงเหลือแค่นี้นะครับคือมัน despawn ไปแล้วก็ช่างมันนะก็หาใหม่ได้นะพยายามหาแล้วล่ะจริงๆอ่ะแต่ก็ไม่ทันนะครับโอเคถึงไหนแล้ว
อ่าเจอ spawn สองที่แต่ว่าเอาที่ล่าสุดไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปขึ้นไปช่วยบาส
เมื่อกี้มันมีตรงนี้อันแรกคือ spawner หนึ่งกับ spawn สองอยู่ใกล้ๆกันนิดนึง
ไม่อันนี้ spawn ที่สาม
อ้าวอันที่สองอ่ะ
อันที่สองเดี๋ยวค่อยไปหามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเอ่ออันนี้
อะไร
spawn ที่สามเป็น spawn spider
อันนี้เป็นสปอนออฟที่ว่าเป็นคนเจอเอง
แมงมุม อ๋อเหรอมีของอะไรไหมโอ้โห
มีแต่ไม่
มีเยอะเลย
อู้
ได้เก็บ
channeling ขอบคุณฮะอีกกล่องหนึ่งมีกระดูกนะฮะ
เจอนั่นแหละ
โอเค pumpkin seed โอเคไม่เอานะเอาถังมานี่แหละสำคัญแผ่นผีเยอะมาก
กล่องมี หนึ่งกล่องมีกระดูก แผ่นพีซีดีเถื่อน
ใช่มันไม่ดีนะ
เมื่อกี้เก็บแล้ว
คือเหล็กตรงนี้มันเยอะมากเลยแต่ว่าแบบ
เมื่อกี้เก็บแล้วประมาณ
อันนี้มันเป็นสายเหล็กนี่สายทานเหล็กปะ
ใช่คือมองจากเมื่อกี้มุมเมื่อกี้
เปิด
เหล็กหมดเลย
เปิดเปิด เอฟ สาม แป๊บเอ้ยเปิดโอ้โห โอ้โห
สายทานใจไหล
โอ้โห โอ้โหดูดิ
เห็นใช่ปะ
เหล็กยังเยอะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ก็ถือว่ามาทดแทนเหล็กสองชุดที่ได้ไปได้อยู่
ได้เลย
อ่ะมี spawner อีกที่หนึ่งเหรอเนี่ย
สามแล้ว
ใช
ใช่
่
อีกอันที่สองอยู่ไหนอะ
ไป spawner อันที่สองอยู่นี่เดินมาวิ่งมา
โอเค วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ตรงนี้ก็มีเหล็กอีกนะที่แบบว่าเป็นสายเหล็กเป็นแบบเป็นสายทานใจไหลสู่เราเลยอะ
สุดยอดมากไหนอะ
ใช่ไหลสู่เรา
มีใครจะมาดูไหมล่ะ
เดี๋ยววิ่งไปครับทางนี้
อ๋อนี่คืออันนี้อันที่สอง
ใช่เนี่ยอันที่สอง
เกาะม้าโอเคมันเป็น spawner อะไร spawner ซอมบี้ อยู่ไหนเนี่ย
สุดๆอะ
อ๋อนี่เหรอ
กำลังวิ่งไปหาจีไม่ต้องห่วง
แล้วคุณวิ่งไปไหนอะ
วิ่งไปหาหวาที่ spawn ที่สาม
คุณวิ่ง
ซึ่งคุณวิ่งออกจากหวาเฉยเลย
อ้าวคุณอยู่ตรงนั้นฉันนึกว่าคุณอยู่ที่
มันคือเขาคุณจะวิ่งมาแล้วคุณก็วิ่งสวนเขาไป
ฉันไม่เห็น
<laughs> เนี่ยอยู่คู่กันยืนยืนอยู่เนี่ย
ไม่เห็นเลย
โอ้ผมเจอเพชรเยอะเลยนะเนี่ย
ทำไมมันมี
ลุงเจอนี่ Block of Raw Iron
เอ้ย เหมือนกัน
อะไรนะ
เป็นบล็อกอัดอัดบล็อกของแร่เหล็กอะที่เป็นเหล็กเด็กดิบอะ
อ๋อ
เอาไป
ดิบแล้วกินได้ปะ
เอ่อต้องเอาไปต้มก่อนถึงจะสุก
ไม่ได้เพราะมันยังไม่สุก
ใช่ต้องเอาไปต้มก่อนถึงสุกอะไรมันเป็นแร่
แหมเล่นพร้อมกันเลยนะโห
ค้างเลยว่ะ frame rate เหลือห้าเลย
เดี๋ยวนะเราต้อง save พิกัดกันสักนิดหนึ่ง
กดตัวยง
สี่สองแปด ลบห้าสี่ ลบสามห้าศูนย์
ให้กระดาษช่วยด้วย อีหลอดช่องมันจะเล่นกูแล้วอีหลอดช่องมันจะเล่นกูแล้ว
อยู่ไหนอะ อยู่ไหน
ไหนไหน
เฮ้ยตกใจ creeper ผมก็ลืมว่าคุณใช้ skin creeper แล้วก็ ที พี มาเป็นเขียวๆเต็มจอเลยนั่น
เจนตรงนี้มีไอ้นี่นี่
อ้าวเจอคริสตัลแล้วเหรอเยี่ยม
เออ
Amethyst เหรอ
เยี่ย
ใช่แล้ว
ไหน
คนมันเก่งอะเนาะโทษที
ยายาโยนโยน
ว่าจะไหน
อ่า
อเมทิสจีโอ
เพื่อน ฉันไม่สามารถเก็บของได้มากกว่านี้นะ
คือไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่
ทำไมมันชอบจังวะ
อเมเอ่อเขียนยากเอาเป็นว่าเขียนอย่างนี้แล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยระวังลาวาใช่ไหมตรงนั้นนะ
อู้ใช่
ขอบคุณน้ำครับเอาน้ำมา
น้ำน้ำอะไรอะน้ำแดงน้ำเขียวน้ำส้ม
เอาน้ำชาแล้วกัน
เดี๋ยวได้ได้ตีแน่นอนไม่ต้องเจเต้ละ
ไม่ไรไม่ใช่เออนั่นไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ยิงตัวลอยเลยข้างล่างก็มีทางให้ไปอีกอะลองไปดูได้ไหมอะมืดมาก
รอดเปล่าวะ ไปดิ ไปด้วยกันได้ไหม
ไปด้วยกันผมไม่แยกแล้วเอาจริงๆหลังจากที่ของหายไปเนี่ยโอ้เพชรอีกแล้ว
โอ้ยทองทอง โอ้ย
เออบนหัวเลย
อะไร
อุ้ย
นั่นไง
ซอมบี้โอ้โห
มันตกใส่หัว
มี
เออ
ขุดอยู่
เออ
เนี่ยทุกคนตามชื่อฉันมาส
เราเดินกลับมาเป็นวงกลมอะ
ิ เฮ้ยชี้น้องลอดช่องน้องลอดช่อง
<laughs>
ใครก็ได้ช่วยกูด้วยกูจะตายเพราะอีลอดช่องเว้ยเนี่ย
นะ
เจอชื่อเจนแต่ไม่เจอชื่อยักษ์รักอยู่ไหน
ร่วงข้างหลัง นี่นี่เว้ยนี่
ติ
เออ
เว้ย
ยกแล้วอ่ะเจน
โอ้ทุกคนชื่อโคตรไกลอ่ะคุณอยู่ข้างล่างกันแน่เลย
เอล redstone
คุณเห็นชื่อเราปะ
เห็น
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะมีฐาน
ทอง
เอออย่า
ภาคพอ
โอ้
อย่า
ใจอันโนโอ้
ไหนล่ะ
my god ว้าว้า
spawn creeper ชิบหาย
ใช่ ไม่น่าใช่ไหนวะอยู่ไหนกันน่ะ
เอาของเร็ว
spawn creeper
ไม่ใช่ spawn creeper ไม่ใช่
ไม่ใช่ทำแมงมุม
spawn creeper ใจเย็น <laughs> อย่ามันไม่มี
ไหน
spawn creeper
แมงมุม
โอ้ยสปอมแมงมุมนี่หว่า
ก็เห็นแม่งมีสองตัวในใจก็คือแบบเอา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 
โอ้ยแหลกแหลกแหลก อ้า
มานี่มานี่โอเค
คือไม่ใช่อะไรไม่เพราะว่าเพราะว่า
โอ้โห
อ่าเป็นทอง
เพราะว่า
โอ้ฟอสวอ
Frost
creeper
เกอร์หนึ่ง
Walker Frost Walker นะฮะ
creeper มันเดินออกมา
แล้วก็แกปเปิล
มันมันอยู่ไกลจากบ้านไหมเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะพิกัดบ้านเดี๋ยว
ไกลอยู่นะ
ติดขุดให้ก็ได้
ผมผมไปรื้อพิกัดบ้านมาพิกัดบ้านของลุงอยู่ที่หนึ่งห้าสามหกสองสองแปดนี่ก็คือพิกัดบ้านส่วนพิกัด spawner โอ้โหอยู่คนละโอ้โหห้าร้อยบล็อก
ลงไปต่อเลยลงไปต่อได้อีกลงไปเลย
โอ้โอ้โอ้
ตันแล้วปะ
จะลงเอออย่างงั้นก็ได้
<laughs> โอ้
เยี่ยม
ซอมบี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง creeper creeper
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เราควรเดินกลับไปเปล่า
พระเจ้า
ผมเดินกลับไปละอยู่ไหนกันนะ
โอ้มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
โอ้ย
เราล่วงมาใน
เอา
เออ
รู
อ๋อคุณอยู่นี่กันเหรอคุณอยู่เหมืองอีกเหมืองนึงเหรอ
ลงมาในรู้ลงมาในรู้ลง
อ๋อคุณอยู่ใน
เราล่วงมา
มาในรู้
หลุมนี่เหรอ
ในรู
หลุมเดียวกันหลุมเดียวกัน
หลุมเดียวกันโอเค ผมนี่หยุดขุด redstone เลยอะ
ทุกคนอยู่ในการนี่ไงมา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 เดินตรงไปนี่ไงเพชรนี่ไงเพชรนี่ไง
โอเค
ต้องขอบคุณอีฉันนะคะที่อีฉันมีความมุ่งมั่นนะ
เม็ดที่สอง โอ้ทองกับ redstone อยู่ด้วยกัน
ตรงนี้มีอะไร
มันตัวอะไร
นี่เกือบ
โอ้ย
คือแมวใช่ไหม หรือไม่ใช่แมว
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงเห็นเป็นหมาปะล่ะ
มันมันบึมได้ด้วย
มันอยู่ไหนมันอะ
ล่วงมาจากเพดานนะไอ้พวกอือหือ เกือบขิดแล้วไง
อุ้ย
<laughs> ตอนเนี้ยในในใน playlist ในขณะเนี้ยมีอยู่คนเดียวที่ยังไม่ตายเลยคือเจน
เจนตายโชว์ให้หน่อยเจน
เดี๋ยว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 
ไม่เป็นไรฉันฉันเกรงใจจีวาร์ปให้หน่อยจะได้ไปหา
ดีมาดูนี่ดิ
ทับอ่ะได้ได้ทับ ที พี นะนะนะ มานี่จริงๆ
อยู่นี่อยู่ในรู
เจนก็ ทีพีได้นะ หรือเปล่า
อยู่ในรู
ไม่รู้อะแต่ว่าขี้เกียจ
อ๋อ redstone ผมเยอะมากเดี๋ยวผมอัดบล็อกก่อนแป๊บนึงนะขอ
เล็กจะตรงอัดบล็อกเลยเหรอ่ะ
ใช่ใช่ต้องต้องอัดบล็อกหน่อยมันมันเยอะเกิน
บล็อกอะไรอ่ะบล็อกบล็อกอ่ะ
ใช่ไม่ใช่หมานั่นนะ
บล็อก
หอนด้วยอ่ะขอบคุณมาก
ทุกคนอยู่ไหนกัน
อยู่
อยู่แถวเนี้ย
อยู่ <laughs>
ไม่เห็น
shelter นี่มันได้ ที พี ให้ ที พี ให้
ไม่เห็นชื่อใครเลย อ๋อเห็นแล้ว
ที่ที่หวาบอกเจอ my my abandoned mineshaft ได้บุกหมดยังหรือว่าแค่แค่ทักทายเฉยๆ
อ่ายังไม่ได้ขุดเลย
ไม่ได้ผูกอะไรเลย แค่ ไปเราเราขึ้นไปอยู่บนพื้นผิวโลกกันดีกว่าเพราะว่า อยู่นั้นอยู่ที่ต่ำๆมากเกินไปแล้วรู้สึกหัวใจไม่ค่อยดี
ยังมีแบนเนอร์ไมชาที่ยังไม่ได้ไปสำรวจอีกอะไปปะล่ะ
พอดีว่า
ก็ไปอันนั้นแหละ
ไปดิ
ไปดิ
มากันครบใช่ไหมไม่ได้ทิ้งไม่ได้เทใครมานะ
เช็คชื่อรักอยู่เจนอยู่วายอยู่ไหนวายข้างล่างครบใน list มีมีแค่สี่คนนะ
โหครบอะไรล่ะมันไม่ได้ขึ้นเลย
ใน list มีแค่สี่คนนะไม่มีคนที่ห้านะ
มีนี่ฮาเลย
เฮ้ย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 ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้โหมาขึ้นอะไร
ถึงต้องกดแท็บกันเลยทีเดียว
<laughs> โอ้นี่คุณทำเตียงพร้อมเลยนะฮะ
โอ้แหลกใช่ทำเตียงไว้สำหรับเผื่อพวก
กด
เดี๋ยวอัดบล็อกก่อน
คุณไปจะได้ไม่ respawn ที่นี่
อัดอัดบล็อกอัดบล็อกก่อน
อ่านบล็อกนี่นี่นี่แหละนี่แหละอิสอิส
นี่ในกล่องนี้เป็นของผมเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อัดแบบนั้น
โอ้ตกใจ
มีใครมีอาหารอีกไหม
อาหารฉันก็ไม่ค่อยพอเหมือนกันฉันก็แบบ
นี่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 มีมีเยอะมีเยอะมาผลจากการกลับไปที่บ้าน อ้าวใครใครขาดอาหารนะ
เอ่อผม
โอเคอุ๊ยตกใจ ไปครับข้างบนฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถูกทางเหรอวะ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เป็นคือขอทางไว้ให้
ต่อทาง
ไอ้ยะไปบล็อกนั้นเลย
ว้า
ใครตกต่อหน้าต่อตา
จี
โอเคนี่นี่เดี๋ยวละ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 นี่
เดี๋ยว โอเค
นี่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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้
ภาพภาพมันย้อนกลับมาเลยอ่ะมันมี flashback ตอนตอนคุณไป Nether อ่ะ
พูดถึง flashback อันนี้เธอคือเพิ่งมีความทรงจำดีๆกับมันมาเอง
ฟึบ
เฮ้ยยังไงซิยังไงซิ
ไม่บอกหรอก
โอเคขอบคุณครับ ให้ตากล้องลงเหรอ ลงได้ลงได้
นี่ไงลงฝั่งนี้ไง
ยาคุณ
ลงฝั่งนี้จะได้ปะ
โหนี่เขาเขาใจดีมากนะให้ไม้ฟรี นั่นไง
เอ้า
ต่อหน้าต่อตาผมเลย
ได้ save เตียงไว้ปะ
ห่วย
เซตเซตเซต เซต
save save แหละ
ลงมาใหม่
ย่าฉันเพิ่งเก็บของคุณไป อันนี้ อะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องยืนเฝ้าขนาดนั้นก็ได้นะเพราะแม่งเฝ้าทีนี่คือไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย
เป็นอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ
โอเกติอัปเกรด
สตูนอืมอาหาร ดาบไปไหนวะแม่งหายไปแต่รอบเมื่อกี้แหละ
ยะท้อของคุณบางส่วนมันอยู่ตรงเนี้ยมันไหลมา
ลุงไม่ได้เก็บของอะไรไป
ขอไหนอีกอะ
เพราะเสื้อของคุณอยู่นี่มันไหลตามน้ำมา
อยู่ไหนวะ
<laughs> อยู่นี่อยู่ข้างล่างฉันไม่รู้แบบมีอะไรกระเด็นไปอีกแป๊บนึง
มีใครเห็นทอชไหม
ทองของคุณอยู่กับฉันเนี่ยบางส่วนแล้วก็เสื้อคุณด้วยอยู่นี่
ทอชจะมีสามสิบสองอันอะ
นี่นี่คุณอยู่นี่คุณหันหลังกลับมาสิ นี่นี่
เอ้ยแป๊บนึงสิเว้ยจะเดินจะขึ้นไปข้างบนแล้วค่อยให้ไม่ได้หรือไง ห่วยนะสู
เออเอาไปเถอะนา
โอเค เมื่อกี้เปิดไปบางส่วน
ไม่รู้จะไปทางไหนเลย
วิ่ง
ฉันเยอะมาก
ลาวาไม่
มีโซ่ฟรีด้วยนะครับ เก็บสิครับรออะไร
โซ่แทรกกุญแจมือ
ใช่ เป็นโซ่จริงๆอันเนี้ย เชนเลยอะ
จากการที่ skeleton อะ ไปแล้วล่อตีนมาให้แล้ววิ่งต่อ
อืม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 แล้วมันแล้วก็มาเล็งที่ลุงเนี่ย
เอ้ย <laughs>
ยินดี
อ้าว อะไรคือการที่ล่วงลงไปเองวะเนี่ย ข้างล่างมีเพชรน่ะ
สวัสดีค่ะ
มันมันนี่อันนี้
สายตาคุณดีมากเลยอะ
ยืนมายืนมุมนี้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 
ลุงยังไม่เห็น เจอแล้วเจอแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อู้กล่อง
เออ
เจมานี่เร็ว
อุ้ย Minecraft with Chest Glowberry กับ Detector Rail นะฮะ จังหวะนี้ ที่ขุดเหล็กฟรีด้วย ขอบคุณครับ
จริงคุณขุดกรง spider spawner ไปเลยก็
นั่นสิ
ขุด ขุดทิ้งไปเลยก็ได้ เพราะว่ามัน
ใช่เพราะว่ามัน
เยอะไปละ
อีไม่ไม่จำเป็น
เออแล้วเมื่อกี้มีใครเห็นไม้ไหมมีอยู่สี่อันอะ
ไม้แบบไหน ไม้ล็อกหรือเป็นไม้ wooden plank
ไม้ล็อกไม้ล็อกไม้ล็อก
น่าจะเข้าตัวลุงแหละ โอ้ย เสียง spider
พูดเยี่ยม
เจอ torch ด้วย ใครเป็นคนปักเนี่ย
เราเนี่ยแหละ
ไปครับวิเชส
เออ
<laughs> มีคน loot ไปแล้ว โอเค
ใช่ฉันเอง
เอ้ย อีกอันนึง โอ้โห
ก็ว่าเสียงมาจากไหน
มึง โอ้ย ได้ activator rail มาอันนึง ขอบคุณมาก กับกับ
เออ
ถ่านแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันโยนให้คุณด้วยเพราะว่าฉันก็ได้เหมือนกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ของเริ่มของมันเต็ม
โอ้ก็ว่าเสียงมาจากไหนชั้นสองก็มี spider spawner นี่เอง
มีมีมี
ชิปเป่งละ
ขุดเลยขุดเลย
เดี๋ยวนะ ของมัน มันเริ่มแออัด ลุงต้องยอมจำนนทิ้งอะไรบางอย่าง
มีมีอะไรบ้างอะเผื่อเผื่อเผื่อเอามาได้
คือมันมี มันมีแร่เหล็กกับถ่านอยู่อะ แล้วก็ name tag
เอาถ่าน
อ่า
เอารางรถไฟด้วยใช่ไหม
คุณคุณคุณปิดคุณปิดแล้วคุณก็ปล่อยมันไปเลยก็ได้รางรถไฟเดี๋ยว
เอาราง
บีดรูทเอาไปเนี่ย
โอ้มีแล้วหลุดบีรูทอะ
เจอกล่องจ้า ที่มาเปิดไม่กี่
คือผมเพิ่ม creeper ตกใจ
ข้างบนมีไหม
เออยาทานแหละ
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวไหนฟาร์ม
โอ้โอ้ โอ้หน้าลุงเลย
โอ้เสียง creeper ด้วย
โอ้ โอ้ยคังบ้องหูเลย โอ้โห
ตรงนั้นนะเดี๋ยวฉันวิ่งกลับไปหาจีมันอยู่คนเดียว
นี่ตันแล้วโอเค
ไอ้ยาข้างหลัง
ตุ้ม
แม่งโคตรแช่งอ่ะ
อ้า
ได้รางอันนี้มาด้วยที่เป็นเอ่อที่มันใส่กับไอตัว เล็กสตงอ่ะ
อ่าอะไรอ่ะแดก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  อะไรวะ activator เร็ว
ไม่รู้ใช่ไหมใช่หรอมั้ง หมอมุงตุงจุงเอ็ด
แหมมีหลอกกูด้วย มีหลอกกูด้วย creeper โอ้ <laughs> ไม่บอกแล้วมีเพื่อนด้วยเออแหม
มันยกตายกัน
เอายังไง
ที่เจออะไรใครวิ่งมาตัดหน้าตัดหลังวะเนี่ยอุ้ยทอง
อุ้ยสามตัวสวัสดีครับ
อุ้ยทอง
สี่ตัว มึงเยอะไปไหมเนี่ย
โอ้ my god
ยินดียินดียินดี
เอาเอาเข้าไป
ล่าสุดเป็นสิ่งที่ล่าสุดเป็นเกมกีแล้วล่าสุด
เอาเอาติดติดแยงแมงมุม
อ้า ว
เอ้ย โอ้ยแม่บันเทิงดีจริงๆเลย creeper เนี่ยบางคนแซวลุงว่าเอ้ยเจอซอมบี้ skeleton หล่นใส่หน้าไม่กลัวพอเจอ creeper กรี๊ดใส่เฮ้ยตกใจอีกเอ้ย
ยินดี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 
เอาบวกไปอีกอันนึงคือตกเหวนะฮะ เออเจอกล่องเพิ่ม
ไปโค้งฝั่งนี้
มีอะไรบ้าง เบอร์รี่อีกแล้วกับรางรถไฟมหาศาลโอ้ power rail ขอบคุณครับของมันเยอะมากผมว่าต้องอัดเดี๋ยวนะอะไรที่ทิ้งได้บ้างอ๋ออัดบล็อกได้เดี๋ยวอัดบล็อกก่อน
ยังสูงไปอยู่ดี โดดลงไปไม่ได้ โดดแล้วตายเลย
จัดบล็อกเรียบร้อย
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ฟื้นด้วย
เอา power rail มาโอเคเรียบร้อย
คุณมาใครมากจี
ฮะ
เจอเพชรด้วย
ฉันเจอ
เจอลูกซอมบี้
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วโยนของให้จีได้ปะจีมีอะไรบ้างเดี๋ยว
คือลุงมีเซตตัวเนี้ยของลุงมีมีโอ้โหเยอะอะเต็มแล้วอะ
เอาไอ้นี่ไหม
อันไหนดูดิมีอะไรบ้าง
เก็บได้ปะวะ
ระวังนะ
ดูดิ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เก็บไม่ได้โอเค แล้วอินแล้วอินเนี่ย
อันนี้ได้ power rail
อ่ะแล้วอินเนี่ย
ได้ power rail ได้ detector rail ได้เบอร์รี่ได้
เออเออ
redstone ทองเหล็กได้หมดแอปเปิลทองได้
ไอเนี่ย โอเคหมดแล้วเหลือฉันเก็บได้
ฉันรู้แล้ว
ฉันมากับจีเพราะว่าจีมันมันอยู่คนเดียวเดี๋ยวมันตาย
เราอยู่กับอายาแล้วเดี๋ยวเราจะพากันตายทั้งคู่
ได้หรอ
เฮ้ย
ไอ้นี่นี่
สมมงคลมากเลยตัวนี้มันมีอะไรที่ยังไม่ได้บุกบ้างอะหมดแล้วป่ะ
มีมีข้างบนอ่ะ
โอ้โหยังไม่จบอีกเหรอ
ฉันฉันเดินมาแบบไม่ได้แคร์อะไรเลย
โอ้ยเยอะไปบางทีอะ บางทีเหมืองมันก็ดีนะฮะแต่มันเยอะไปก็ท้อเหมือนกันขุดไม่หมด
จีคุณรู้ไหมคุณเดินมาคนละฝั่งกับที่อายากำลังเดินไปเลย
จริงเหรอ มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห
คุณมา คุณอะมาฝั่งตรงข้ามเลยอะ
โห ลุงว่ามันไม่ดีนะ
ดีนะ
ไม่รู้สิลุงว่ามันมันถือว่าดีเหรอ <laughs> เป็นคนละทิศคนละทางเลยนะ
ก็ดีเผื่ออัดคลิปช่วงไหนอัดไม่ดีจะได้มีเอาไว้ซ่อมไง
อ๋อฟุต
โอ้โห
ฟุตซ่อมโอ้ฟุตซ่อมโอ้ คำมันจัดศัพท์ใหม่ฟุตซ่อม
ยะขึ้นมาสำรวจข้างบนแล้ว
No touch แล้วไม่มี touch แล้ว
เอาถ่านไป
ฮะเอ้ยกล่องปะวะกล่องกล่อง
ใช่เหรอ
มีกล่องมีกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ่านไปก่อนกล่องไหนว่าตาไม่ดี
นู่นนู่นข้างตรงนู้นเลยมันมี Minecraft วิเชสอยู่
หยิบเลย
สักครู่นะฮะของเต็มฮะ
เอามีสองกล่อง
ของเต็มฮะของเต็มสักครู่หนึ่งฮะเอ่อที่ขุดมี ทิ้งโซ่ก็ได้วะอุตส่าห์จะเก็บไว้ทำตกแต่ง แอปเปิลทอง
โยนมาดิ
แอปเปิลทองมี torch เพิ่มแล้วก็มีรางรถไฟเพิ่ม <laughs> รางรถไฟบทอยากได้มันก็มาให้แบบ non-stop จริงๆนะฮะจังหวะนี้
เออจีเอาของในกล่องนี้ไปด้วย
ฮะไหนมาอีกแล้วเหรอ power rail หนังสือ power โอ้ power
ดีวะโยนธนูทิ้งก็ได้
ถุยที่ไม่เอาไม่เอา power ไม่เอา
ไม่เอา power สองเลยนะ
ไม่มันไม่ใช่ power ห้า
ให้เดามันน่าจะขึ้นปะวะ
ลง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 
อยู่ลึกปะ
รอเล่นเจนขึ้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 น
ขอพิกัดเลยขอพิกัดพิกัดอะไรอ่ะ
พิกัดเหรอ
เอฟ สาม มา
ตอนนี้แป๊บนึงเดี๋ยวฉันดูให้เอ่อ
มา
ตอนนี้เราอยู่ที่ ก่อนฟ้าร้องฟ้าผ่าเสียงโคตรดัง
โอ้ฟ้าผ่า ได้ยินเสียง
โอ้ได้ยินจริง
ได้ยินได้ยิน
ที่บ้าน
ได้ยินเหรอ
นี่แสดงว่าแสดงว่าแถวลุงเดี๋ยวจะมาในตอนประมาณตีสามเดาไว้
ที่บ้านฝนก็จะตกเหมือนกัน
โอเคตอนนี้คืออยู่ที่ลบ
อ่า
x y z นะลบสามร้อยสี่สิบเจ็ด
เอา สามร้อยสี่เจ็ด
ลบสองแล้วก็ยี่สิบสาม
อืม ยี่สิบสามไม่มีลบนะ
อ๋อ
ที่บ้าน
อืม
โอเคก็ก็ไม่ได้ไกลมากนี่
ที่บ้านฝนก็จะตกเหมือนกันเมื่อกี้เลยวิ่งไปเอาหมาเข้าบ้านก่อน
ฝั่งนู้น
โอเคสองแล้ว โอ้นี่ไง
วิ่งเลยที่บ้านเหมือนกัน
เปิดมาเจอสภาพเจอซากของ spider เต็มไปหมดเลยหาชื่อก่อนนะ
มองอยู่เหมือนกัน
กดย่อไว้กดย่อไว้
ยอดทำมะเขือเป็ดอะไรล่ะแล้วจะเห็นไหมล่ะวันเนี้ย <laughs> กูอยู่ที่เดิมใช่ไหมตอนเนี้ยทั้งสองคน
ไม่เดินเข้ามาสำรวจแล้ว
โอ้โห ขอบคุณ
เออขอบคุณที่บอกครับก็หาไม่เจอสิวันนี้อัปเดตหน่อยอยู่ไหนแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวฉันเจอทางละ
ไม่ฉันเห็นชื่อแล้วฉันเห็นชื่อแล้ว
เจอแล้วเจอชื่อแล้วนี่ไงนี่ไง
นี่ไงฉันกลับมารับแล้วอยู่นี่
โอเค
<laughs>
เราจะเราจะพอหรือเราจะขึ้นไหมอะเพราะว่าแบบเชื่อว่าของมันเยอะแล้วอะคุณได้เยอะแล้ว
คือของ มันเยอะมากจนมันมันเริ่มมันเริ่ม เอื่อมแล้วอ่ะตอนเนี้ยเราเริ่มมาตั้งแต่ตอนประมาณคุณผู้ชมฮะเราเริ่มมาตั้งแต่ เอ่อประมาณสามทุ่มครึ่งนะฮะจนณขนาดนี้เนี่ยเที่ยงคืนสี่สิบสองแล้วนะฮะจังหวะนี้ โอ้ย เหมือนยิ่งเปิดยิ่งเจออ่ะเอาจริงๆนะ เจอกล่องว่ะ ขนมปังขอบคุณครับ
เอาจริงเราเจาะขึ้นก็ได้นะเนี่ย
ทาง เวนเจอทางไปต่อ
ผมก็เจอทางไปต่อ
อย่า ไม่ต้องห่วงอย่าไปเลยเพื่อน
ตอนนี้เราสำรวจ
เนี่ยคือผมเห็นชื่อรักอ่ะอยู่ข้างล่างแสดงว่าผมเจอทางใหม่ซึ่งโอเคผมจะหยุดตรงนี้เราจะหยุดกันแค่นี้นะครับจบแค่นี้เถอะจริงๆมันไม่ไหวแล้วนะครับมันมันเยอะเกินไปนะ
ขุดขุดขึ้นเลยขุดขึ้นเลยเพราะว่าไม่ไหวละ
ด้วย
ขึ้นเถอะ
เจอหรอก
ขุดขึ้นไหมเดี๋ยวดิเหมืองใหม่อีกแล้วเนี่ย
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเพราะว่าเพราะว่าหาไม่เจอหรอก
กว้างเหลือเกินไม่จบสักทีเนี่ย
ใช่ อืม
จีคุณก็ครั้งหน้าคุณจะมาขุดคุณก็
ก็
<laughs> ลงมาทางที่เรามาเนี่ย โอ้เจอทาง
ใช่เดี๋ยวต้องมาร์คทางมาใหม่
คนรอด้วย ทุกคนรอด้วย
ขึ้นตรงนี้เลยไหมเจน
ย่านั่นนั่นใช่ชื่อคุณเปล่าว่าที่ไปไกลขึ้นเรื่อยๆนะ
คุณอยู่ไหน คุณไปไหน คุณไปไหน
อยู่นี
เจอก่ล่องหรือเปล่า กล่องเก่าหรือกล่องใหม่วะน่ะ
ใช่ใช่เจอกล่องใหม่
ของเก่าของเก่า
เจอเชอรี่เมื่อกี้ฉันเจอเชอรี่
ของเก่าถ้าเกิดว่ารู้แล้วว่าตีทิ้งด้วยนะจะได้รู้แบบเอาไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย กล่องใหม่
จริงเหรอ
กล่องกล่องใหม่แต่ไม่ได้รูทของเลย redstone
เจอโกโกเบอร์รี่ด้วยอ่ะ
เจปะตรงนี้แหละ
คุณขุดเลยใช่ไหม
อืมคุณขุดคุณฉันขุดคุณปักทอที
โอเค
อ่ะ คุณขุดเลยเดี๋ยวผมตามไป
ได้เราแบบเราแบบ
ผมจะใช้ทอสสิบห้าอันสุดท้ายนะฮะ ให้คุ้มค่าที่สุดในการ ปิดทุกอย่างที่ทำได้
ก็กด อี เอส ซี แล้วออกไปเลย
ใช่ กด โอ้ คุณก็หลุดสิ
อ้าวก็ปิดทุกอย่างไง
มันไม่ใช่อย่างนั้น ผมพูดผิดด้วยแหละ จะบอกว่าติดทอชให้มัน เออ
ฉันคงพวกคุณคงเห็นแหละ ว่ามันคือตรงไหนที่ขึ้นมาฉันฉันมาถูกไปให้ละ
ได้แล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็น เห็นสัญญาณอยู่ เห็นสัญญาณ สัญญาณอะไรล่ะ สัญลักษณ์ เออ
โอ้โห
มันคือทะเลหรืออะไร
ใช่มันคือทะเลโอ้โหแล้วมาโผล่ไกลมากอ่ะ
อื้อหือ ดำน้ำ
จะมีเรือไปกัน
ในขณะที่คนอื่นเขาไปข้างบนกันหมดแล้วนะครับ
เย่
ลุงก็ยังนั่งเก็บรายละเอียดนะครับ ซึ่งรายละเอียดที่ลุงเก็บนั้นก็จบแล้วนะฮะ
จีคุณ ขึ้นมาเถอะ
หมดแล้ว มันคือทางน้ำเหรอที่คุณขุดขึ้นไปอ่ะ
ใช่ไง
เออเราจอดทะลุทะเล
ใช่ อ้าวทำไมยับไปอยู่นู่นน่ะ
อะไร
เมื่อกี้คุณนั่งหลังแบบลงเรือเรือเรือฉันไม่ใช่เหรอ
ตกเรือ
อืม
ฉันกดออกมา
มาโผล่ที่ โอ้โห โผล่ทะเล
เขาบอกว่า
อ๋อ
อะไรวะลืมละ
อยู่นี่เองนะฮะ ก็ไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยวนะ เราจะ จะใช้ไม้ทั้งหมดที่มีนะฮะ ทำเป็นมาร์กอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้รู้ว่านี่คือหลุมลงไป นี่ลงมา โอเค เรากลับครับคุณผู้ชม เป็นการลงเหมืองที่คุณพูดเลยนะว่ามันก็แอบทรมานนะ
ครับ
เพราะมันเยอะมาก เยอะจนเหนื่อยอะนะ แต่ก็ได้ของมาเยอะจริงๆ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์การตุย สองครั้ง <laughs> ของลุงเอง ไอ้แต่ครั้งแรกลุงเก็บของได้ แต่ครั้งที่สองมันรีสปอนไปก็ต้องคราฟใหม่นะฮะ ไม่เป็นไร ขาใหม่ได้ครับ ยังมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้สำรวจ แล้วก็ยังไม่ได้ขุดอีกเยอะ นะครับ โอ้โห มันอยู่ไกลเลยเนี่ย
เราจะเช็คของไหมว่าแบบว่าใครขุดได้เท่าไหร่แต่ว่าไอ้นี่คือเก็บกันเลยถูกปะ
เช็คหน่อยก็ดี อยากรู้ว่าทุกคนได้อะไรมาบ้าง
แต่ว่าจริงๆนะ ฉันอะดันโยนเหล็กทั้งหมดของฉันน่ะให้จีไปก่อนหน้านี้แล้วไง แบบประมาณ
ใช่
อ้าวเหรอ
สอง stack ครึ่งได้มั้ง
ใช่ใช่เพราะลุงอัดบล็อก อัดบล็อกดิบไว้
ใช่แต่ว่านี่ฉันได้เพชรมาตั้งยี่สิบหกไง
ว้าว ในนี้มีสามเม็ดฮะ
เอาไว้ไหน
ใส่กล่อง ใส่กล่องเลยตามหมวดหมู่ แต่แต่ที่พวกแร่ดิบก็เอาไปเผาก่อน อ่ะโอเคครับ
เฮ้ย
คุณผู้ชมครับ นี่ก็คือเป็นเทปแห่งการลงเหมืองครั้งใหญ่นะครับ แล้วก็ผสมผสานกับการ reunion ของทีมในตำนาน Chaotic Realm ถ้าใครที่อยากจะย้อนกลับไปดูสมัยเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว สามารถย้อนได้ใน playlist นะครับ เดี๋ยวลุงทิ้งเอาไว้ให้ในตอน end credit นะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้ แล้วก็อาจจะมีคนแอบคิดในใจว่า เอ้ย ในใน reunion ทั้งทีจะมีอีกไหม ก็บอกกันแล้วกันว่ามันก็คงจะมาไม่ได้บ่อยๆ
ไม่มี
เฮ้ย เดี๋ยวสิ คุณ คุณตัด คุณตัดโอกาสงี้เลยเหรอ คือก็บอกว่าด้วยความที่ ด้วยความที่เราก็อยู่มหาลัยกันแล้วนะครับ โอกาสกันที่เราจะมา reunion มันก็อาจจะไม่ได้มาบ่อยๆ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามที่จะมา เล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะนะครับ โอเค วันนี้ลุงก็เลยชวนมา อะไรนะ
ถ้ามีโอกาสก็จะไม่มา
อ๋อถ้ามีโอกาสไม่มา โอเค เขาบอกแล้วนะว่าเขาจะไม่มานะครับ จะได้ไม่ชวน <laughs> โอเคครับ นี่ก็คือ Standard Survival ในวันนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องของ Greenhouse และบ้านที่น้องได้เม้นเอาไว้ในคลิปสร้างบ้านนะครับ ถ้ามีโอกาสหลังไมค์ลุงจะปรับปรุงแน่นอน ยกเว้นแค่บ้านหลังนี้หลังเดียวที่ลุงจะไม่รื้อแล้วนะครับ ลุงพยายามที่จะแก้ระบบข้างในให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ณเวลานี้ เดี๋ยวขอแก้มือในบ้านหลังที่สอง ส่วน Greenhouse ขอไปศึกษาเพิ่มว่าข้างในทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงในโอกาสหน้า <laughs> นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งเหมือนเช่นเคยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ นี่ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Girl, you're perfect from the way you laugh to the way you behave when you're mad, so perfect. When I see you dance, spin my world around and around. Ooh, I know that you're worth it. Ooh, 'cause girl, you're